ตีสิบเดย์เสาร์นี้ใครจะถูกคัดเลือกในแคมเปญ The Eye Story 2
เรามีปัญหาเรื่องตาอีกก็คือตาเราเวลามองสู้แสงไม่ได้อะค่ะ
คือหนังตาเนี่ยค่ะมันตกลงมา แล้วเวลามองมันก็จะมองไม่ค่อยชัดมองไม่ค่อยแบบ ไม่เห็นนะคะ
ถ้าวันหนึ่ง เราได้เบิกตาลืมได้เต็มที่เหมือนทุกคน ทั่วไปเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเราได้เกิดใหม่จริงๆครับ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าความหนักใจจะตกไปอยู่ที่คณะกรรมการแล้วล่ะครับ ปัญหาของแต่ละคนหนักหน่วงไม่แพ้กันเลยทำเอากรรมการของเราต้องวิเคราะห์กันอย่างเข้มข้นเลยครับ
คนนี้ชั้นตาไม่เท่ากันค่อนข้างชัดเนาะ ตาปลือกล้ามเนื้อตาแล้วก็ตาโหลไม่มีไขมัน ซึ่งคนนี้ถ้าทำอ่ะค่อนข้างทำเยอะ คนนี้หางตาเขาติดตัวกระดูกเบ้าตาเขาค่อนข้างแคบ
ผลการตัดสินจากคุณหมอและทีมงานจะเป็นอย่างไร ต้องมาลุ้นไปพร้อมกัน
ผลการตัดสินของ The Eyes Story 2 ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกได้แก่